ปลาหวาน
ป้าหวานโอ้ไข่ปิ้งก็มี กินก็บ่เป็นอย่างดอก ไปไม่คิงอยู่ใส่ปลาเฮ้า
นี่ครับบอส
นำเสนอเร็ว
มาทางนี้ค่ะ
เอาไหมให้ไม่คิงได้ไหมอยู่ใส่อย่างหนึ่ง มา คนบ้าอะไรเนี่ยอยู่ในห้องพี่น้องเขาอยู่ใส่แล้ว โอ้
แม่ถือออกไปได้
ถือเอาแม่มันยังเปลี่ยนกันได้ มาน้ำหานเครื่องเห็ดแคบหมูอันนั้นเตียว
มาพี่น้องมานำมาพาบอสมาเบิง
บริษัทมอริเทส
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นโรงงานที่ว่าแบบ เก็บเครื่องจักรคือยี่หม่องนี้เลยศูนย์รวมเลยมีสุซิงคุยาง พี่น้องเป็นเครื่องจักรที่แบบ
โอ้ยจะมาขี้แต่ดังเอาท่อกระได
นำเข้าจากประเทศจีนครับบอส
ได้หรอพนักงานเขาดอก
แมน แมน ดีเด็กเพิ่นกำลังเฮ็ดอีหยังนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แหละพี่น้องโมริเทสที่เจ้าได้ยินบ่อยๆนี่แหละ
โอ้นี่ไงนี่ไง
เป็นอย่างมือคือต้องมาเพราะว่า เพิ่นเป็นผู้ เอาฟ้าไปเถิดบริษัทคันนี้แม่ ท่านหูกศูนย์ พื้นบ้านเป็นบ้านอยู่ บริษัทบริเทศพี่น้องโมริเทคนี่คือเป็นสปอนเซอร์ของโตเกียวมิวสิกมือนี่ก็เรียกมา
ไปโซน
ฟังที่นี่
เพิ่นมีเครื่องจักรทุกอย่างแล้วข่อยแล้วข่อยมาหาเครื่องจักรไปทอดแคบหมูแคบหมูทุกมือนี่ขายวันละ 2,000 บ้านส่งออกวันละ 2,000 บ้านขายเดือนนี้แคบหมูหมื่นกว่ากล่องแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
หมื่นกว่ากระปุกแล้วพี่น้อง
ไป
เดี๋ยวพาเบิ้งแม่เดี๋ยวประเทศหยัง
นี่เลยค่ะคนกำลังสีเฮ็ดของขวัญวันเกิดให้บอส
ย้อนหลังอีกแล้วบอหรือปีหน้า
ย้อนหลังของขวัญวันเกิดให้บอสอันนี้คือ
ไม่เอาปีหน้าปีหน้าไปของอันใหม่เอาย้อนหลังแล้วกันนะ
อันนี้คุณจงค่ะผู้บริหารของมูลนิธินะคะพี่น้องคนสีเฮ็ดของขวัญวันเกิดให้พี่บางฟินแลนด์เป็นแก้ว
เอาไว้ห้องพุ่น นี่กูย่างกินตี
แก้วไหว้เลยพี่น้อง
อันนี้เพิ่นเป็น
เป็นผู้บริหารเลย
ผู้บริหารเลยผู้บริหารมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โปรไทยเดบอนี่
ได้ค่ะ
โอ้โปรไทยเดยนบอฟังอีสานออกไหม
ผมไม่เอาของภาษาจีนได้
โอ้มาจีได้ สอนภาษาจีนของเด้อ
โอเค
อันนี้คือเครื่อง เพื่อนกำลัง
เครื่อง marking ครับ
เครื่องมา
อันนี้เครื่อง marking UV
เอาแก้วอันนี้ก็ทำได้เหรอ
มาได้ ทำได้
ป้าแก้วไว้แก้วเป็นแก้วทุกชนิดมันบอ
อันที่ทำแล้วอันนั้นทำไปแล้วไม่ใช่เหรอที่ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไหน
ใช่ ใช่ใช่ ในกำลังอันนี้
ขอดูได้ไหมฮะโตเกียวมิวสิกโอ๊ยเขียนเขาโตเกียวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย หมายถึงว่าอ๋อ เครื่องเพื่อนอะเฮ็ดอันนี้เขาเรียกว่าอย่างก็แม่
เป็น marking ค่ะเป็นแบบว่า paint เป็นเลเซอร์
เป็นเลเซอร์นี่พี่น้องเบิ้งโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เบย นอกจากเพิ่นเฮ็ดแก้วแบบนี้แล้วแก้วเยตีเพิ่นก็เฮ็ดแม่นบ่ครับพี่เล็ก แก้วเยตีก็เฮ็ด แก้วเยตีมีใหญ่เบิ่งบ่ล่ะ
มี
ฟ้าเครื่องจากมีหลายแบบแห้ง คือมันดีนะพี่น้องมันดีแล้วมันเก็บความเย็น
ใส่น้ำลำไยขวดหนึ่งพอดีเลย
คือบอกเลยว่า
มันจะไปเจียวหลายเฮียง
สวยมาก สวยมากพี่น้องถามเพื่อนหน่อยเอา
มานี่ค่ะเจ้าของเครื่องถามได้เลยค่ะ
สิถามว่าไหนดีล่ะเพิ่นบอกเพิ่นพังไทยออกทุกอย่างอยู่เนาะเป็นบอ
ได้ค่ะได้อยู่ไทยจนจะเป็นคนไทยแล้วค่ะ
อันนี้มันแตกต่างกันยังไงครับระหว่าง มันเหมือนกันทำไมมัน
กำลังวัตต์ อันนี้20 วัตต์ อันนี้50 วัตต์
โอ้มีอันนี้ด้วย ที่เราจะเขียนใช่ไหมฮะอ๋อมันมีจอไปให้ด้วยเลย
มีทั้งชุดคอมพิวเตอร์อะไรมีหมดเลย
เป็นชุดนี้ ชุดนี้เริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
มีโรตารี่ด้วย
ที่ผลิตเครื่องอย่างเงี้ย
89,000ค่ะ
89,000หรอแม่
ราคาขายปกติ
ใช่ไหมครับ
140,000
140,000 บาท
อ๋อ
พร้อมโรตารี่
ราคาปกติ 140,000
แล้วก็เวนโดว์แทง ใช่
แต่80,000เนี่ยคือลดราคาบอก
ลดราคาโปรเลยค่ะ
โปรโมชั่น
วันนี้
วันนี้
คุณจงบอกว่า
วันนี้ให้89,000
บอสม
89,000
ใช่ครับ
าใช
ถ้าดูจากไลฟ์ส่ดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเครื่องนี้เลย ยิงแก้วได้ทุกชนิดที่เป็นโลหะใช่ไหมฮะ
ได้แล้วค่ะ
ถ้าเป็นโลหะพี่น้องเป็นโลหะยิ่งเลยใครที่ว่าแบบว่า อยากไปเปิดร้านรับทำแก้วเนาะเหมาะไหม
เหมาะมาก
ทำแก้ว ทำป้ายทำอะไรได้
จริงเหรอแม่ไม่ฟังเสียงยัง เอาเหรอไม่ฟังสิไม่ฟังเองเลยอะไรเราฟังเองเขาฟังเสียงโอเคบอกนะเขาหมิ่น มีเหรอ ดังไหม
ดัง
นะ
ดัง
แม่เขาได้สดได้ยัง
ไม่รู้อ่ะ
ดังปะ ใส่เบิ้ง ดังอยู่ดิ
ก็ได้อยู่
ดังมากดังมาก โอ้ยให้เราใครตกใจแล้วเจ้ากระไร อ๋ออันนี้คือยิงได้ทุกอย่างเลยที่เป็นโลหะอันนี้เขาก็จะยิงใช้เวลาแก้วหนึ่งแก้วเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ ในการทำหนึ่งอันเนี่ย
ประมาณ10 วินาที
10 วินาที
ค่ะ
ก็คือเสร็จหนึ่งใบเลย
ใช่ครับ
โอ้ 80,000พี่น้อง โอเคโอเคแล้วโอเคแล้วแม่ปิดเลย อันนี้80,000เท่าไหร่แม่เริ่มต้น
89,000ค่ะ
89,000 20 วัตต์
ใช่ค่ะ20 บาท 89,000ค่ะ
อันนี้50 วัตต์เท่าไหร่
50 บาทปกติราคาเท่าไหร่คะเฮียคะ
ปกติเท่าไหร่ครับ
ปกติ 200,000
200,000
ค่ะ
ในไลฟ์สดขาย
อ่า
ค่ะ 99,000ค่ะ
ไม่ใช่
ใช่ไหมคะ
149,000
อ๋ออันนี้50 บาท 149,000
อ๋อปกติ200,000
อ๋อ
ปกติ200,000ถ้าซื้อมือนี่ถ้าอยากไปเพชรล้านเปิดล้าน
149,000
149,000 บาทเครื่องนี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
มีจอให้เลย
ครบเซตเลยครบเซตเลย
มีอันนี้เลยพี่น้อง
อืม
แล้วมีการสอนด้วยมีการสอนใช้งานแล้วติดตั้งล่ะ
ติดตั้งเทนี่ฟรี
ติดตั้งด้วย
อุ้ย
ใช่ครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดอยู่ ต่างจังหวัดติดตั้งฟรีไหมเนี่ย
ติดตั้งฟรี
ติดตั้งฟรี
ไปติดตั้งให้เองเลยมีเจ้าหน้าที่แนะนำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ค่ะ
โอ้
แล้วมีอะไรอีกให้อะไรพิเศษอีก
มีโรตารี่ให้ด้วยโรตารี่5 นิ้ว
อะไรนะ
โรตารี่
โรตารี่5 นิ้ว
โรตารี่ 5
อ่า
ให้ฟรี
นิ้วให้ฟรี
สามา รถมา ลูกกลมได้ มาเผา
ได้บอ
เขาบอกว่าไม่ติดเพราะว่าอันนี้ด้วยค่ะขอโทษ
อ๋อไลฟ์ของพวกเจ้าใช่ไหมข่อย่ว่าอยู่อะไรของข่อยเช็คก่อนเด้อ
ใช
ไลฟ์ของพวก <laughs> คนไลฟ์สดติดไมค์แต่ว่าไมค์อยู่ไหนคะอยู่นู่น ช่วยด้วย ก็เลยเบ้าพื้นเขาอยู่หันนี้ <laughs> อันนี้คือ50 บาทอันนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้50 วัตต์เหมือนกันอันนี้จะเป็น30 วัตต์
พี่น้องเขาเชียงสีเลยมันก็ยิ่ง เลย นอกจากเรามีเครื่องอันนี้แล้วเรามีเครื่องอื่นไหมแม่
เครื่องตัดเหล็กค่ะ
เครื่องตัดเหล็กอ๋อ
เครื่องตัดเครื่องเชื่อม
หมายถึงว่าเครื่องตัดเหล็กด้วย
ใช่ครับ
อันนั้นเครื่องอะไรครับอย่างนั้นนะฮะ
อันนี้ CNC เหล็ก
อะไรนะฮะ
CNC เหล็ก คืนเครื่องเกิน
เครื่องกึ่ง
เครื่องเกิน
เครื่องกึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อเครื่องกึ่งแต่เพิ่นเก่งกับพี่น้องเพิ่นบอกไทยอะไรชัดดิ
เครื่องเกิน อันนี้จะเป็น CNC โรเตอร์
ทำอะไรครับอันนี้เอาไว้ทำเหมือนกันเหรอฮะ
กะ 3D กะ 3D ได้
หมายถึงว่า ทำเป็น 3D
ใช่ครับ
อันนี้ใช่อันนี้เหรอ
อันนี้ table ชิ้นงานจะวางที่นี่แล้วก็ใช้แอดมินกับ ตามโปรแกรมเติม
เนี่ยน้ำเขาจากจีนนะพี่น้องเนี่ยของจีนเห็นป่ะนี่ ของจีนมีแต่อันแบบบักไงเลย
เรามีตัวอย่างงาน 3D
นำเข้าทุกอันเลยใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
อยู่นี่ของเครื่องจักรจากจีนหมดเลย
เราจะนำเข้าจากจีน
มี
ไต้หวันแล้วก็ส่งออกไปญี่ปุ่น
จีนไต้หวัน
ค่ะเรามีลูกค้า
เอาไปส่งไปญี่ปุ่นด้วย
ใช่เรามีลูกค้าญี่ปุ่น
พาร์ท วันธรรมดานี่พี่น้องอันนี้อันใหญ่ๆนี่คืออะไรครับนี่
เครื่อง CNC ค่ะ
อันนี้ CNC เหล็ก
กึ่งเหมือนกัน
ก็ได้ใส่ห้อง
แต่ว่าแก้วมีคนอยากได้เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
แก้วน่ารักดี
นี่เอานี่บริครับ มีค่ะ
วันนี้มีแต่ไม่เยอะใช่ไหม
ใช่มีแต่
โดนด่าแน่เลยเรา
ตักลิงกันเลย
โดนด่าแน่เลยเรา
รอค่ะถ้าเกิดสมมติหมดรอ15 วันต้องออเดอร์ก็มาออเดอร์
เอามาเบนมาเบิ่งวิธีการทำเบนป่ะเนี่ย
นี่มาทำอันนี้เครื่องทำอันนี้
อันนี้เครื่องตัวนี้เท่าไหร่ครับมูลค่าตัวนี้ที่เราดูอยู่เนี่ย
เท่าไหร่
20 บาทเหรอ
อันนี้10 วัตต์
อันนี้
วันนี้ 89,000
80,000มันบอ
89,000
เครื่องนี้ 89,000พี่น้องเครื่องนี้
89,000
จาก 120,000
89,000 เนี่ย
จาก140,000
จาก 140,000
เครื่องนี้ 89,000นะครับ
จาก140,000ค่ะวันนี้โปรโมชั่นค่ะ
มีเครื่องพิมพ์แบงค์ไหมคะ ไม่มีค่ะอันนั้นต้องทำงานเนาะ มาอันนี้เขาจะทำแบบนี้เบิ้งพี่น้องไปเบิ้งไอ้ไก่เบน อันนี้เขาเสียแบบนี้
มันมีแบบไหมว่า
นี่
ตัวนี้นะครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวมันจะยิงตรงนี้
เอาเยอะนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อุ้ยตื่นเต้น เอ้ยเอ้ยมาแล้ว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  มาแล้ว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 พี่น้อง เอาที่หลังมานี่มา เฮ้ยเร็วมาก เร็วมาก เลิศ เลิศนั่นเห็นปะล่ะ อุ้ยอยากเปิดร้านเฮ็ดอันนี้ได้ป่ะนี่ อยากเปิดร้านทำแก้วยติได้ป่ะนี่รับทำสกรีนไลน์ไหม
สำหรับบอส
คอยเปิดได้พี่น้องเพราะว่า
ขายเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่
คือไหนนะ
ขายให้บอสเท่าไหร่ขายพี่ร้อยพี่อะไรเท่าไหร่
99,000
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ เสร็จแล้ว
เร็วแฮง
ได้แล้ว
อุ้ย อันบักใหญ่นึงอ่ะ แก้วน่ะ 1,300 ml เหรอ สรุป
ใช่ครับ 1,300 ml แก้วครับ แก้ว
ก็ 1 ลิตรอยู่นี่ ลิตรกว่าเลยนะเนี่ย
ลิตรกว่านะคะ
ลิตรกว่าพี่น้อง อุ้ยเลิศ เป๊ะสุด ปังสุด ใครอยากได้รอแป๊บนึงนะ อันนี้คือทำสดๆเลย ทำสดๆเลย ผู้ใดกำลังติดตามหาเครื่องจักรพี่น้องกะติดต่อได้ แอดไลน์ได้เนาะ
ครับ เครื่องนี้ 20 วัตต์จาก 140,000 นะคะ ลดเหลือแค่ 89,000 เท่านั้น พี่น้อง มีสามขนาดพี่น้อง
ครับ